สวัสดีครับเพื่อนๆแล้วก็สวัสดีท่านผู้ชมนะครับที่เข้ามาชมคลิปช่อง YouTube อุ๊ชิตับ Channel วันนี้อุ๊ชิตับ Channel นะครับจะมาบอกไอเดียดีๆนะครับผมสำหรับคนทำไร่ทำนา เด้อพ่อแม่พี่น้องนะครับผมนี่นะครับสามบ่อนี่แหละครับผมไอเดียดีๆนะครับเดี๋ยว ให้ดูกล้องหน้าเด้อครับผมนี่ครับท่านผู้ชม นี่ครับข้าวนะครับผมตัวนี้ ที่ผมบอกว่าไอเดียดีๆก็คือคนที่ ทำนาหวานนะครับไม่ว่าจะเป็นหวานน้ำต้มน้ำแห้งนะครับผมก็มันก็จะมี ข้าว บางส่วนที่งอกบางส่วนที่ไม่งอกนะครับผมอันนี้อุ๊ชิตับเอ่อ เรียกมาหว่านกล้านะครับหว่านกล้าแบบเอ่อใช้วง บ่อซีเมนต์นะครับผมหว่านกล้านะครับ เดี๋ยวขออนุญาตเปิดน้ำครับหว่านกล้าเพื่อที่จะ ให้ได้ต้นกล้าเอาไปซ่อมแซมนั่นเองนะครับผม นี่ครับ อ่านี่ครับ สามบ่อนี่นะครับผม นะครับ ก็ ถ้าใครมีบ่อเก่าๆก็ลองดูนะครับผมเดี๋ยวจับมานี่ครับเอาน้ำรดนะครับผม เติมความชื้นให้เขาหน่อยนะครับ นี่ครับ แล้วก็ไม่ไม่ไม่ต้องให้แบบ ชุ่มมากนะครับเอาแบบพอ สาดสาดชื้นๆก็พอนะครับวิธีรดนะครับ นะครับเพราะว่าข้าวเป็นพืชที่ไวต่อแสงนะครับแล้วก็ถ้าความชื้นเยอะเกินไปมันก็ ถ้าในช่วงเร่งการให้รีบงอกนี้เราต้อง เอาความชื้นจาก น้ำผสมกับอุณหภูมิของดินนะครับผมคือถ้าเรารดเยอะเกินไปก็จะทำให้อุณหภูมิ ของดินนี่มันสูญเสียไปนะครับคือ ถ้าดินมีความร้อนด้วยนะครับดินมีความอุ่นด้วยแล้วก็เราเติมน้ำลงไปอย่างนี้ครับข้าวมันก็จะงอกเร็วนะครับผม นี่ครับ นี่ครับสามโบนะครับ เพราะว่าอุ๊ชิตับทำหกไร่นะครับนาหกไร่มันก็จะมีในส่วน ตรงที่มันเป็น แอ่งกระทะนะครับแอ่งกระทะก็ทำให้ข้าว มันงอกแล้วมันก็น้ำมันท่วมตายนะครับก็จะอาศัยตัวนี้นะครับผม นี่ครับ เพาะต้นกล้านะครับผมเพื่อที่จะไปซ่อมแซมข้าวนั่นเอง อ่ะครับผมสูตรนี้ไม่หวงครับใคร จะทำตามหรือจะเลียนแบบก็ ทำได้นะครับนี่ครับ หว่านกล้าใน บ่อปูนซีเมนต์นะครับเพื่อที่จะ นำข้าวไป ซ่อมแซมที่นานั่นเองนะครับส่วนถ้าใครหว่านแล้วเอาไปปักดำก็ได้นะครับผมถ้าเรามีสักสิบบ่อก็สามารถทำได้นะครับจริงๆแล้วข้าวนี่นะครับไม่ใช่น้อยๆนะครับผม ถ้าเราสามารถที่จะ ปลูกโดยการเรียงเรียงต้นได้นะครับทีละต้นสองต้นนะครับเป็นหลุมเป็นหลุมนี้ครับเนื้อที่แค่สามบ่อนี้เนื้อที่ได้ หลายไร่เลยนะครับ สามสี่ไร่ได้เลยนะครับผมนะครับ นี่ครับผม ง่ายๆครับทำไว้หน้าบ้านนะครับนี่ครับหน้าบ้าน เป็นบ่อเก่าที่อุ๊ชิตับเอ่อ ไม่ได้ใช้งานนะครับผมก็ นี่ครับ มา เพาะกล้านะครับ กับวงบ่อนะครับเพื่อไว้ซ่อมแซมนะครับผมอ่าลองไปทำดูนะครับพ่อแม่พี่น้องนะครับใครที่ทำข้าวอยู่ก็ช่วงนี้ก็ สามารถที่จะเพาะกล้าได้เพื่อที่จะเอาไปซ่อมแซม เดี๋ยวอุ๊ชิตับขอลาไปก่อนเด้อนะครับก็อย่าลืมกดติดตามกด subscribe ให้ผมด้วยนะครับนี่ครับไอเดียดีๆนะครับนำไปใช้กันนะครับผมไม่ห่วงนะครับก็เจอกันใหม่เด้อครับสวัสดีครับผม